นี่ค่ะ อุ๋ยและภาษาฉลาดยิงค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้คุณพี่มีปัญหาสุขภาพอะไรมาคะ
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะเมื่อต้นปี
ก่อนหน้านี้ค่ะ
59 นะคะ พี่ป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจายทั้งตัวแล้วค่ะ แล้วพี่ก็รักษาทางการแพทย์ด้วยการฉายแสง 33 ครั้ง คีโมมาอีก 10 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นมาได้ประมาณ 8 เดือนนะคะ พี่ก็หาย
แล้ว ก่อนหน้านี้ค่ะมีอาการเป็นยังไงมาบ้างคะก่อน
ก่อนหน้านี้นะคะ พี่ก็จะมีความรู้สึกจากที่เราดีๆอยู่ค่ะ พี่มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยง่ายค่ะ เหนื่อยง่ายเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วทำอะไรมันก็เหมือนคอยอยากวูบอะค่ะ
หมอวางแผนการรักษา ดูแลยังไงต่อคะ
พอคุณหมอ รู้ปุ๊บคุณหมอก็พาพี่ไปตรวจเลือดค่ะ
ค่ะ
ผลปรากฏว่าค่าตับพี่สูงปรี๊ดเลยค่ะ ค่าไตพี่ก็สูงปรี๊ดเลยค่ะ
อืม ค่ะ
จนคุณหมอเขาก็นัดพี่ไปอุลตราซาวด์
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือผลออกมานะคะ
ค่ะ
วันนั้นพี่รู้สึกว่าช็อกไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งตับ แต่พอผลสรุปออกมาคือพี่เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ทำไมถึงเปิดใจทานซินิตินคะ
พี่ก็เล่นเล่นเล่นเปิดโทรศัพท์เลื่อนๆไปนะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินค่ะ ปรากฏว่าพี่ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ถามวันนั้นณตอนนั้นตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่า เขาแบบได้รับการันตีมายังไงได้รับทั้งอย.โลกแล้วได้เป็นโภชนะบำบัดพี่ก็เลยมั่นใจในผลิตภัณฑ์ละอองเกสรดอกไม้ที่มี T60 ตัวนี้มากนะคะเพราะก่อนที่เราจะกินเราเหมือนเราเอาชีวิตเราเป็นเดิมพันไปแล้วค่ะแล้ววันนั้นณวันนั้นที่คุณหมอนัดพี่ไปฟอกไตนะคะเพราะค่าไตสูงมากวันนั้นพี่ทานเซอร์นิตินไปแล้วไงคะใจหนึ่งลึกๆนะคะพี่ก็พูดตามตรงเลยว่ากลัวตายเหมือนกันเดี๋ยวไตวายตายไวปรากฏว่าไปหาหมอค่ะ
ค่ะ
คุณหมอบอกกับพี่ว่าไม่ต้องฟอกไตค่าไตพี่ลงค่ะนั่น
นานแค่ไหนคะถึงจะเห็นผลนะคะ
ตัวพี่เองใช้ระยะเวลาไม่ถึง2 เดือนค่ะค่าตับพี่เป็นปกติค่าไตพี่ไม่ต้องฟอกกินไปเดือนแรกนะคะค่าเลือดจาก1,000 กว่าที่กำลังจะขึ้นเป็นถึง 1,500 ค่ะลงมาเหลือ323หลังจากวันนั้นพี่ก็เริ่มดีใจขึ้นมาแล้วคุณหมอก็ตกใจว่าค่าเลือดทำไมลงมาได้ขนาดนี้ แต่ณครั้งนี้พี่ถามคุณหมอพี่มีโอกาสรอดไหมคุณหมอจับไปที่เมาส์แล้วก็คลิก แล้วก็บอกพี่ว่า ต่อมน้ำเหลืองมันเยอะเต็มท้องคุณขนาดนี้คุณยังคิดว่าคุณจะรอดอีกเหรอ มันทำให้พี่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสรอดแต่วันที่ค่าเลือดพี่ลงมา คุณหมอบอกว่าค่าเลือดคุณเป็นปกติแล้วค่าตับคุณเป็นปกติแล้วคุณมีหวังนะเนี่ย คุณหมอคนเดิมนะคะที่เป็นคนพูดอย่างเงี้ยพี่นะขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้จนทำให้พี่มายืนอยู่ณตรงนี้แล้วกลับมาได้แบบว่าเหมือนเดิมใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็มีหวังว่าไม่ตายแล้วความตายไม่ได้อยู่ใกล้ๆแค่เอื้อมเหมือนที่พี่คิดไว้ตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้ค่ะ